เป็นนาย
สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องตั๋น อรรถพล ลำเพลิน OFFICIAL ครับ โอ้ พี่น้องยังคงจูดตะไลกันต่อเนื่องครับพี่น้อง เหลือบ่จักบั้งแล้วพี่น้อง
สู้กันเนาะเฮา พี่น้องโต
พี่น้องเขา โอ้ สวัสดีครับลูกพี่
พี่น้องไส้
โอ้
ไปอยู่ไสมาล่ะ
ฮะ
ไปอยู่ไสมา
หยุด นอนตัวเนาะ เฮามันคนกลางคืน เฮาก็นอนตัวยามเว็น
แลงเนาะ
แม่น
นะฮะ
ไปนอนอยู่โรงเรียนพุ้น
ทูนผู้ไทย
อยู่นี่มันนอนบ่ได้ บ่มีหม่อง
ค่ำคืนนี้พบกัน
ก็เลยไปนอน ที่ คนละตื่น ลาน อาบน้ำอาบน้ำ
ช้างนะครับ
ที่จริงมาฮอดงานน่ะ ผมลงรถมา แม่นบ่ ลงรถมาก็มาเบิ่งบั้งไฟก่อน กลับไปนอน มาฮอดโดนไปพี่นี่
อาจารย์ป๋องเละคัก
แต่ม่วนนะ
ม่วนน้องไส้ม่วนนี่เขา
อันนี้เป็นเทื่อแรกเด้ที่ผมได้มาเบิ่ง
เขาจัดใหญ่มาก เขาจัดใหญ่มาก
ใหญ่มาก ตอนแรกคิดว่าเห็นเขาเจ้าว่าคนหลาย คนหลายเลยเขาว่า โอ้ คนหลาย <laughs> มาเห็น
มันว่าคนหลาย คนอภิมหาหลาย
ใช่ ผู้ลางคนเห็นในคลิป บ่ฮู้ซ้ำมาเบิ่งเองนี่ เพราะว่า
เวลาอย่างเป็นทางการ
พื้นที่คิดว่าใหญ่ๆ นี่
สายสัมพันธ์ 2522 ศิษย์วัดป่า
ทีมงานอยู่ไสนี่ครับ ทีมงานอยู่ไส
ทำเวลาได้
ทีมงานอยู่ไส
200.42 วินาที
ทีมงานเฮาอยู่ไสนี่
200.42 วินาที
โอ้
นะครับ สายสัมพันธ์ 2522 ศิษย์วัดป่าครับ
ฮะ โอ้
ก็อยู่ในลานจุด ตอนนี้ก็คือน้องใหม่ปลายฟ้า
แล้วสิอ้อมมาทางหลังเนี่ยนี่
น้องใหม่ปลายฟ้า
เอา
ใช่ไหมครับ น้องใหม่ปลายฟ้า
เออ
ที่ลานจุดใช่น้องใหม่ปลายฟ้าไหมครับ
ทักทาย ใช่
ยกมือหน่อยครับ ก็ถูกต้องครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ บั้งไฟที่จะจุดบั้งนี้นะครับ อาจจะไม่สมบูรณ์ ขอเคลียร์พื้นที่บริเวณลานจุดด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย
เรียบร้อย เรียบร้อย
นะครับ เรียบร้อย เพื่อความปลอดภัย
เรียบร้อย
อย่าเข้าไปใกล้
อ้ายข่อย เรียบร้อย ลูกพี่ข่อย เรียบร้อย เอา โอเคครับ
เสร็จแล้วสวรรค์บ้านนาต่อเลยนะครับ
เรียบร้อย
แล้วก็น้องลักกี้ครับ
เต็มหูดากข่อย
โอ้
น้ำขวดมันก็ 300 แล้วเมื่อกี้นี่ โอ้ย
อันนี้ลงสากไหม
ลงสามเทื่อจนปลาตายเพราะเรา
โอ้ย อย่าโจกอะไรขี้เดียดเว้ย
ความระมัดระวังนะครับ
เต็ม
บั้งไฟบั้งนี้อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ โอ้ย ไม่ 100%
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นนะครับ ขอเคลียร์พื้นที่บริเวณลานจุด
แง่
กรุณาอยู่
ไอ้ลงสาก ลงสาก
ไม่ประมาทนะครับ เราจะไม่ประมาท
อาจารย์ เบิดเงิน 300-400 จะล้างน้ำมันนี่
เดี๋ยว ผลงานผู้เดียวบ่นี่ โอ้ย ไอ้เชียง ไอ้เชียง ไอ้ ผลงานผู้เดียวบ่นี่
ปากฟูเจ้าถ้าเก็บเลยนี่
ปลา แต่แขกก็ยังจ่ายเนาะ
โอ้โห
คงคาริเวอร์ไซด์
ฟาดแว่นไหม
เดี๋ยว
โทรศัพท์อยู่กับน้องนี่เด้อ
โอเค โอม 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 เอาโทรศัพท์หน่อย
เอาเลย ใส่ละ ไปใส่ละ
เอ้ย โอม
ยังธงแดงอยู่นะครับ กำลังแต่งชนวน
นับมื้อกันเลยเด้ หนังเฮาใกล้มื้อแล้วเด้
ฝากด้วยนะครับ 17 กรกฎาคมนะฮะ คายอ้อ พี่น้องครับ
ตื่นเต้นบ่ครับ
บ่เห็น บ่แม่นบ่มี บ่เชื่อกะอย่าขวมอย่ากายจ้งว่า
แ
คายอ้อพ้อกันแน่นอน
มีบางอย่าง
17 กรกฎาคมนี้พี่น้องครับ ตอนนี้บัตรออนไลน์เริ่มแล้ว
แม่น
เห็นบอสโจแจ้งมาว่ามีบัตรแล้วนะครับ ท่านสามารถดูได้ชมได้ทุกโรงถ้ามีบัตรนี้
67 68 รอบแล้ว
โอ้โห
มีเป็นหนังเรื่องแรก
ยังเดียว
มันเป็นปรากฏการณ์เลย
สุดยอด สุดยอด อภิมหาภาพยนตร์เรื่องนี้
แต่เฮาเป็นนักแสดงเอง เฮาก็ยังตื่นเต้นเนาะ
แม่น้องไส้ คิดถึงพี่ป๋องป่ะ ย่างลงซ่องอาจารย์ป๋องได้ไป
ใส่เป็นจังได๋แน่เนาะ คือสิตนในคลิปใดคลิปใดก็มีแต่งัวชน งัวชน
งัวแสน
โอ้ พุ้นเด้ เห็นเลยนะ เห็นแต่หลังไวๆ พุ้น เอ้ย ม่วนบ่คัก ทีมงาน
ธงเขียวขึ้นแล้ว
อ้าว พร้อมแล้วครับ
สำหรับน้องใหม่ปลายฟ้า
นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ
แต่พี่ที่ฝรั่งมัน
พร้อมที่จะจุด
อำนวยการแล้วก็เต้นสร้าง โอ้ ยังบ่หมดอยู่ โอ้
ผู้ได้ ผู้ปากกับพ่อเดียว
จุดเสร็จรีบวิ่งเข้าบังเกอร์เลยนะครับ โดยเฉพาะบั้งนี้ไม่มั่นใจเท่าไหร่
เนี่ย คือว่าซั่น
ทีมงานแจ้งมาว่าไม่สมบูรณ์นะครับ
เบิ่งครับ
ราดน้ำมันเรียบร้อย
ครับพี่น้องเบิ่ง
กำลังจะจุดไฟแล้ว
ครับ จุดไฟแล้วครับพี่น้อง จูดแล้ว ต้องจูดพร้อมกันนะครับพี่น้อง มันจั่งสิขึ้น จูดแล้วพี่น้อง จูดแล้วก็ทำการแล่นเข้าบังเกอร์พี่น้องครับ
เข้าแล้วครับท่าน
ยืนอยู่นะครับ วิ่งเลยนะครับ
เอาใจช่วยครับ น้องใหม่ปลายฟ้า
อย่าประมาทนะครับ วิ่งเข้าบังเกอร์เลยนะครับ
หมุนแล้วครับท่าน ห้า สาม
ก็เป็นสั่น ขึ้นบ่เนี่ย เดี๋ยว ขึ้นบ่น่
ยก
ยกไม่ขึ้น
โอ้ บ่ขึ้นครับพี่น้อง บ่ขึ้น บ่ขึ้น
น้องใหม่ปลายฟ้าครับ ตอนนี้
เออ บ่ขึ้น
ยังอยู่ที่ลานจุดอยู่นะครับ และกำลังหมุนที่จะยกตัวเองขึ้นจากลานจุดแล้วครับ
กำลังใช้ความพยายาม
บ่ขึ้น
ขึ้นอยู่แวบๆ ครับ ผมเห็นอยู่ ขึ้นครับท่าน ขึ้นครับ
โอ้ ขึ้นอยู่
หมุนอยู่นะครับ ใช้แรงเหวี่ยงเต็มที่
บ่ขึ้นครับ
ปรากฏว่า
เรียบร้อย
เป็นบั้งไฟที่มีความปลอดภัยที่สุด
พิธีกรก็ได้
อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ปรากฏว่าอยู่ที่เดิม สุขาห่าง
ดีที่สุด
โอเคพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า
ดีแล้วครับ ก็ไม่มั่นใจ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ เดี๋ยวสิได้กลับไป
ขอบคุณสำหรับทีมงานที่แจ้งให้ทราบ
ขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามครับพี่น้องครับ เว้านัวหัวม่วนครับพี่น้อง
สวรรค์บ้านนาครับ เชิญเลยครับ
บ้านกุดหว้าครับ ตำบลกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้พบกับพวกทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะได้กลับไปหลังเวทีแล้วครับ เตรียมตัว โอเคพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ